การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนปากแซบกับทั้งอำเภอ เพื่อมาอ่อนโยนกับเธอเพียงคนเดียว คุณพ่อคุณแม่คะ ทำไมอยู่ๆถึงจะย้ายไปต่างประเทศ แล้วยกบ้านหลังนี้ให้จัสมิน จัสมินงงไปหมดแล้วค่ะ เอ็มเจ เราก็อีกคนนะ ทำไมถึงได้เงียบ ไม่ยอมพูดอะไรกับพี่เลย เอาล่ะ เอาล่ะ ไม่มีอะไรหรอกลูก จัสมิน
พ่อกับแม่น่ะแค่เห็นว่าหนูยังเรียนที่นี่
พ่อกับแม่ไปแล้วนะลูก ขอให้หนูมีความสุขนะจ๊ะ
ยินดีด้วยนะ แล้วพ่อจะมาเยี่ยมทีหลัง
เดี๋ยวก่อนค่ะ อะไรกันเนี่ย ทำไมถึงได้พูดจาแปลกๆ นับจากวันนั้น ฉันถึงได้เข้าใจว่าพ่อกับแม่ไม่ได้ใจดียกบ้านหลังนี้ให้อย่างที่คิด
นายท่านจริงจังครับ ดูเหมือนสองสามีภรรยานั่นจะทิ้งลูกสาวเอาไว้เพื่อใช้หนี้
แสบนักนะ นี่ขนาดฉันเป็นทายาทมาเฟีย ก็คิดเอาไว้อยู่แล้วล่ะ ว่าต้องเล่นตุกติก แย่ละสิ ตอนเขาบุกเข้ามาก็ตกใจอยู่แล้วจนล้ม มาตอนนี้ได้มารู้ว่าเป็นทายาทมาเฟีย ขาเราขยับไม่ได้เลยอะ ใจเย็นไว้ จัสมิน เขาคงไม่ได้คิดอะไรพิเรนกับเราหรอก ก็เรามันเป็นสาวแว่นเฉมๆ พวกนายสองคนพาตัวเธอไป ไม่ต้องฉุดกระชากกันล่ะ พาเขาไปดีๆ
ครับ นายท่านจริงจัง
เฮ้ย พูดถึงสองสามีภรรยาคู่นี้ไม่ไหวเลย เป็นพ่อแม่ที่ขายลูกกินชัดๆ
จริงเหรอจ๊ะพ่อโอโซน ที่ว่าเจ้าจริงจัง ลูกชายฉันมันพาผู้หญิงมาน่ะ
นั่นนะสิ ปกติฉันเห็นมันควงแต่รอบนอก ไม่เคยพามาในรังยากุซ่าของเรา
เป็นไปแล้วครับ คุณอาจ้าจ๋าคุณอาอุทิ คือเมื่อกี้นี้ผมก็เพิ่งออกมาจากห้องทำงานของมัน ผมจะบอกความลับสุดยอดให้ครับ ไอเนี่ยเห็นมันหน้าโหดๆแต่มันโหมดคิตตี้ มันแพ้สาวแว่น
อะไรของแกเนี่ยจัสมิน ฉันต้องซ้อมมวยนะ
คือแก้มหวานได้โปรดเถอะ ฉันน่ะงานเข้าแล้ว แกช่วยฉันด้วยนะเพื่อน ฉันไม่อยากเป็นเมียพวกมาเฟีย
เฮ้ยเพื่อน อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ เรื่องใหญ่เรื่องโตขนาดนี้ ฉันจะไปช่วยยังไง ฟังนะเพื่อน มันยากถ้าจะหนี แกต่อรองกับเขาไม่ดีกว่าหรอ
โหย แก้ม หวาน มาแล้ว ไม่ไหวเลย ตกอกตกใจจนผมเผ้าหลุดหมดแล้วเนี่ย คือท่านจริงจังคะ ชื่อเก๋ดีนะคะ จะบอกว่าฉันไม่อร่อยหรอกค่ะ ปล่อยฉันไปนะคะ อะไรกันน่ะ เขากลับยิ้ม แล้วก็เดินเข้าหาเรา นี่ ฟังนะ ไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอชื่ออะไร จัสมินค่ะ คุณก็เห็นนี่คะ ฉันเป็นสาวแว่นเฉมๆ ฉันไม่ได้สวย ใครว่าเธอน่ะก็น่ารัก ไม่น่าเชื่อ ตอนที่เจอกันตอนแรกปากอย่างแซบทำไมพูดกับฉันละมุนขนาดเนี้ย คนเดียวกันหรือเปล่า สัปดาห์หนึ่งแล้ว ฉันก็ยังอยู่รอดปลอดภัยดี ฉันเข้าใจไปว่ามันเป็นเพราะฉันยังคงแต่งตัวเฉมๆเป็นสาวแว่น โดยหารู้ไม่ว่านั่นล่ะคือไทป์ที่โดนใจเขา
น้อย คิดว่าจะหลบเขียนนภาคนนี้ได้เหรอ โถเอ้ย ก็นึกว่าจะสวยสะ หน้าตาแบบนี้ คุณจริงจัง เขาไม่เอาให้เสียระบบหรอกจ้ะ คุณจริงจังคะ หายหน้าหายตาไปเลย ที่แท้ก็สงสารยายแว่นเฉมนี่ มันออดอ้อน ให้คุณเลี้ยงอาหารดีๆมันสินะคะ ไปดีกว่าค่ะ ไปช้อปปิ้งกับเขียน
สงสัยจะเป็นพวกคู่ควงประดับเกียรติสินะ แล้วทำไมอีตามาเฟียนี่ถึงได้ลุกพรวด ตาลุกวาวแบบเนี้ย เขียนนภา เมื่อกี้ว่าอะไรนะ เธอคงจะไม่อยากมีปากเอาไว้กินข้าวแล้วใช่ไหม
อะไรกันคะ ก็เขียนพูดความจริง ทำไมคุณถึงได้ปกป้องนางแว่นนี่
นางแว่นงั้นเหรอ รู้เอาไว้นะ สาวแว่นจงเจริญ นี่ขอดูกระเป๋าหน่อยได้ไหม
ทำไมคะ คุณจริงจัง
ก็ฉันแค่อยากรู้ว่าเธอได้พกมารยาทมาหรือเปล่า มาจัสมิน ฉันจะถอยรถให้เธอคันหนึ่งเพื่อเป็นการขอโทษเรื่องเขียนนภา ไอโอโซน ในโชว์รูมตอนนี้รุ่นไหนดีที่สุด
คันสีส้มโน่นเลยเพื่อน แต่ว่าเครื่องมันจะแรงหน่อยนะ
คือฉันขับรถไม่เป็นหรอกนะคะ ถึงขับเป็นก็คงจะชนนู่นชนนี่ ไม่เป็นไรหรอกนะใช้ไม่ต้องถนอมหรอก ถ้าชนเดี๋ยวฉันถอยให้ใหม่ก็ได้
สัมผัสได้ถึงความจริงจังสมชื่อมันเลยว่ะ เดี๋ยวนะ เหมือนว่าเราจะได้ยินเสียงเพลงคิมิโนโตะลอยขึ้นมาเลยอะ
ขอบคุณมากนะคะ คุณจริงจัง ที่ดีกับฉันขนาดเนี้ย ว่าแต่คุณจะนอนทั้งแบบนี้เลยเหรอ ก็เธอเป็น safe zone ของฉันนี่นะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าผู้ชายปากแซบเมื่อกี้จะเป็นคนเดียวกับที่พูดกับฉัน
ไง ไอ้จริงจัง ไอ้คู่อริเก่า ได้ข่าวว่าแกติดหญิง แกนี่รสนิยมห่วยชะมัด สาวแว่นหนาเตอะ ชอบของแปลกก็ไม่บอก
มาอีกคนแล้วเหรอ เมื่อกี้แกว่าอะไรนะ แล้วมันไปหนักส่วนไหนของแก ไงล่ะ ไอ้พวกสวะ อยากปากสุนัขเอง
อะไรกันวะนี่ ทำไมมันถึงได้โกรธขนาดนี้
เรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย เขาปากแซบกับคนทั้งอำเภอ แต่ว่าดันอ่อนโยนกับฉันแค่คนเดียว นับจากวันนั้นเนี่ย เวลาก็ได้ผ่านมาหลายปีแล้วค่ะ แน่นอนค่ะว่าเราลงเอยกันจนได้ ฉันมีลูกเป็นฝาแฝดชายหญิง ชื่อจริงใจกับจริงๆ คุณจริงจังคะ คราวนี้ถ้าเรามีลูกอีกเนี่ยจะจริงอะไรอ่ะ จริงโจ้เหรอ เห็นชื่อตัวละครแปลกๆแบบนี้เนี่ยก็อย่าเพิ่งประหลาดใจกันไปนะคะ น้องคนขอเป็นคนตั้งมา ใกล้แล้วใกล้ถึงเส้นชัยกันแล้วค่ะสำหรับช่องนี้ ฝากช่วยกันดันด้วยการกดไลค์กดแชร์ส่วน FC ใหม่ถ้าไม่อยากพลาดคลิปถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย